ความเดิมตอนที่แล้ว กรรมการวินัยค้นห้องพักของหลิงฮัน พบตาสัญลักษณ์สีม่วงในห้องพักของเขา และแน่นอนว่าทั้งหลิงฮันและองค์ชายสามรู้ว่าทั้งหมดเป็นแผนการของเฟิงลั่ว หลิงฮันจึงจัดการกับเฟิงลั่วจนเขารับสารภาพ แล้วเฟิงลั่วยังลากอันเสี่ยวหมิงและเหวยเหอเลอไปด้วย องค์ชายสามจึงสั่งลงโทษพวกเขา เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อเชิญรับชมรับฟังตอนต่อไปได้เลยค่ะ ก่อนที่คณะกรรมการวินัยชุดที่7จะออกไป บรรดาสมาชิกหญิงหลายคนต่างทอดสายตามายังหลิงฮันด้วยแววตาอ่อนโยน ในสายตาของพวกนาง บุรุษผู้นี้ช่างคู่ควรแก่การเป็นสามีโดยแท้ บุรุษที่สามารถสั่งการองค์ชายสามได้ตามใจชอบ มีสักกี่คนในแคว้นฝนที่สามารถทำได้ หากพวกนางสามารถคว้าใจของเขาได้สำเร็จ แม้ชีวิตนี้จะต้องตายจากไปก็ถือว่าคุ้มค่าที่ได้เกิดมาแล้ว หลังจากที่ทุกคนจากไป องค์ชายสามก็หันไปยิ้มให้หลิงฮัน สหายหลิง ข้าไม่เคยนึกมาก่อนเลยว่าเจ้าจะมีความสามารถด้านการหลอมโอสถสูงถึงเพียงนี้ จนแม้แต่ปรมาจารย์จู้ยังให้ความเคารพอย่างลึกซึ้ง ที่เขาออกไล่ตามหลิงฮัน ทั้งยังมอบเหรียญตาประจำพระองค์ให้ เป็นเพราะเขาสังเกตเห็นว่าฟู่หยวนเฉิงให้ความสำคัญแก่หลิงฮันเป็นอย่างมาก ทว่าในความเป็นจริง เขาแทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับหลิงฮันเลย หลังจากกลับไปเยี่ยมฟู่หยวนเฉิงในภายหลัง เขาพยายามใช้คำพูดอ้อมค้อมเพื่อสืบหาความจริงเกี่ยวกับหลิงฮัน แม้ว่าฟู่หยวนเฉิงจะไม่ได้เปิดเผยอะไรโดยตรง ทว่าเพียงไม่กี่ประโยคที่ออกจากปากของปรมาจารย์ท่านนี้ ก็เพียงพอที่จะทำให้องค์ชายสามรู้สึกตกตะลึงอย่างใหญ่หลวง เพียงผ่านไปหนึ่งคืน เขาก็ตัดสินใจมาเยือนหลิงฮันทันทีสำหรับองค์ชายผู้มีความทะเยอทะยานเช่นเขา เป้าหมายสูงสุดคือการสืบทอดบัลลังก์และขึ้นเป็นจักรพรรดิ บุคคลเช่นหลิงฮันนับว่าเป็นสมบัติล้ำค่าที่หายากยิ่ง แน่นอนว่าเขายังไม่รู้ว่าอูซ่งหลินก็ตกตะลึงในความเหนือชั้นของหลิงฮันเช่นกัน หากเขาได้ล่วงรู้ถึงเรื่องนี้ เกรงว่าเขาจะต้องยิ่งทุ่มเทเพื่อรักษาความสัมพันธ์กับหลิงฮันมากกว่านี้หลายเท่า หลิงฮันเพียงแค่เสยยิ้มบางๆ องค์ชายแห่งแคว้นเล็กๆเช่นนี้ยังไม่อาจทำให้ข้าต้องให้ความสำคัญมากนัก อย่างไรก็ตามพลังบ่มเพาะของเขาในตอนนี้ยังไม่ได้แข็งแกร่งพอ หากยืมอำนาจขององค์ชายสามเพื่อเป็นสะพานก้าวไปข้างหน้าก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอันใด อย่างมากที่สุดข้าก็จะช่วยให้องค์ชายสามขึ้นสู่บัลลังก์จักรพรรดิในอนาคตก็เท่านั้นเอง องค์ชายสามเป็นบุคคลที่มีศิลปะในการสนทนาโดยแท้ พระองค์ชำนาญในการควบคุมบรรยากาศ และเปลี่ยนบทสนทนาให้ดำเนินไปอย่างผ่อนคลายและเป็นกันเอง ดังนั้นบทสนทนาระหว่างพระองค์กับหลิงฮันจึงดำเนินไปอย่างราบรื่น เมื่อการสนทนาเสร็จสิ้นลง องค์ชายก็ขอตัวกลับ สายสัมพันธ์ส่วนตัวย่อมไม่อาจสร้างขึ้นและกระชับแน่นแฟ้นได้ภายในวันเดียว เมื่อล่วงถึงยามเที่ยง อูซ่งหลิงเดินทางมาถึง พร้อมกับนำธนบัตรเงินจำนวน10ฉบับมาให้ แต่ละฉบับมีมูลค่าถึง1ล้านเหรียญเงิน ขอบคุณคุณองค์ชายหลิง อูซ่งหลินกล่าวพลางแสดงสีหน้าเต็มเปี่ยมไปด้วยความซาบซึ้ง หากมีใครที่ไม่รู้เรื่องนี้มาเห็นเข้า เกรงว่าคงคิดว่าอูซ่งหลินเสียสติไปแล้วเป็นแน่ ใครกันที่นำเงินมามอบให้ผู้อื่นแล้วยังเอ่ยคำขอบคุณอย่างจริงใจอีก ทว่าในสายตาของอูซ่งหลิน เคล็ดวิชาเสริมพลังจิตวิญญาณหาใช่สิ่งที่สามารถตีราคาด้วยเงินทองได้ หากหลิงฮันเรียกร้องถึง100 ล้านหรือพันล้านเหรียญเงิน เขาก็ยังต้องหาหนทางเพื่อรวบรวมเงินมาให้ได้อยู่ดีหลิงฮันรับเงินมาอย่างสง่างาม ในเวลานี้เขากำลังขาดแคลนเงินทุนโดยแท้ อีกทั้งเคล็ดวิชานี้ก็คุ้มค่ากับราคาที่จ่ายมาแล้ว เงินทองนั้นสำคัญเพียงในยามที่พลังบ่มเพาะยังอ่อนด้อย แต่เมื่อข้าก้าวเข้าสู่ระดับบุพาภิบาลแล้ว เงินทองเหล่านี้ก็คงไร้ค่าในสายตาของข้า แต่ในตอนนี้เงินยังคงมีประโยชน์สำหรับเขา ดังนั้นหลิงฮันจึงพอใจเป็นอย่างยิ่ง อูซ่งหลินเห็นดังนั้น เขาก็รีบฉวยโอกาสเอ่ยคำชี้แนะจากหลิงฮันทันที หลิงฮันก็เพียงให้คำแนะนำเล็กน้อยเท่านั้น ด้วยพรสวรรค์ของอูซ่งหลินที่สามารถก้าวขึ้นเป็นนักหลอมโอสถระดับเกรดดำขั้นสูงได้ มีปัญหามากมายที่เพียงแค่ได้รับคำชี้แนะไม่กี่คำจากหลิงฮัน เขาก็สามารถเข้าใจหลักการได้ทันทีหากไม่เป็นเช่นนั้นหลิงฮันคงไม่มีความอดทนพอที่จะมานั่งสอนเขาเป็นแน่ เพียงไม่นานหลังจากที่อูซ่งหลินจากไป หลิวยู่ทงก็พาหลิงจื้อฉวนมาหาหลิงฮัน หลิงฮันไม่ได้คิดจะออกไปกินข้าวนอกสถาบัน เขาจึงตัดสินใจใช้วัตถุดิบที่มีในมือเพื่อเตรียมมื้ออาหารกลางวัน ทว่ามีปัญหาอยู่ประการหนึ่ง ในที่นี้มีจอมตะกะตัวฉกาจอยู่ ดังนั้นปริมาณอาหารที่เตรียมไว้จึงมากมายมหาศาลจนชวนให้ตกตะลึง หากผู้ใดที่ไม่รู้ความจริงได้เห็นเข้าแล้วก็ คงคิดว่าพวกเขากำลังเตรียมงานเลี้ยงฉลองเป็นแน่แท้ ข้าขอโทษ ทันใดนั้นเองหลิวยู่ทงก็กล่าวขึ้นมาลอยๆ เจ้ามาขอโทษข้าทำไม หลิงฮันเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ไม่ได้ใส่ใจนักว่าหลิวยู่ทงจะเอ่ยคำขอโทษเรื่องอะไร เฉินหยุนเฉียงมีเบื้องหลังบางอย่าง ข้ายังไม่อาจจัดการเขาได้ ใคร หลิงฮันหันไปมองหลิวยู่ทงอย่างชงน เฮ้อ หลิวยู่ทงยกมือขึ้นกุมหน้าผาก เจ้าช่างขี้ลืมเสียจริง หรือว่าเจ้าลืมไปแล้วว่ามีตาเฒ่าหนึ่งคนพยายามจะฉุดฆ่าหลิงจื้อฉวนและฮูนิวไปเมื่อวานซืน อ้อ หลิงฮันพยักหน้าอย่างเข้าใจ ในตอนแรกเขาไม่ได้ใส่ใจบุคคลชั้นต่ำเช่นเฉินหยุนเฉียงเลยแม้แต่น้อย อีกทั้งหลิวยู่ทงยังกล่าวไว้ว่านางจะเป็นผู้จัดการเรื่องนี้เอง ดังนั้นเขาจึงลืมเลือนตาเฒ่าคนนี้ไปอย่างสิ้นเชิง เฉินหยุนเฉียงมีลูกสาวคนหนึ่ง นางเป็นสนมของฉุนจื้อหยาน หลิวยู่ทงอธิบายต่อ ฉุนจื้อหยาน หลิงฮันถึงกับหลุดหัวเราะออกมา มีคนตั้งชื่อลูกแบบนี้ด้วยหรือ พวกเขาไม่กลัวหรือว่าคนอื่นจะเรียกลูกของตนว่าฉุนจื้อ ตระกูลฉุนเป็นหนึ่งใน8ตระกูลใหญ่แห่งเมืองหลวง ส่วนฉุนจื้อหยานเป็นผู้ที่โดดเด่นที่สุดในรุ่นเยาว์ของพวกเขา ปีนี้เขาอายุ 25 ปี และเพิ่งทะลวงเข้าสู่ระดับพุ่งพวยทาราได้สำเร็จ ดังนั้นตระกูลฉุนจึงให้ความสำคัญกับเขาเป็นอย่างมาก และเพราะเหตุนี้ตระกูลหลิวของเจ้าจึงไม่อาจสร้างศัตรูกับตระกูลฉุนได้ ดังนั้นจึงต้องล้มเลิกการไล่ล่าเฉินหยุนเฉียงใช่หรือไม่ หลิงฮันถาม ใช่แล้ว หลิวยู่ทงหอนหายใจยาว ฉุนจื้อหยานโปรดปรานลูกสาวของเฉินหยุนเฉียงมาก เพียงแค่ตระกูลหลิวของข้าเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อย เฉินหยุนเฉียงก็รีบไปขอความช่วยเหลือจากตระกูลฉุนทันที และฉุนจื้อหยานก็ก้าวออกมายื่นมือเข้าช่วยเขาโดยไม่ลังเล อ้อ หลิงฮันพยักหน้าเล็กน้อย มิน่าเล่า เฉินหยุนเฉียงจึงกล้าสมคบคิดกับพวกธาตุดินและธาตุน้ำเพื่อลักพาตัวเด็กสาวกลางวันแสกๆ ที่แท้ไม่ใช่เพียงเพราะราคะเข้าครอบงำ แต่ยังมีตระกูลฉุนหนุนหลังอยู่นี่เอง ต่อให้เกิดเรื่องขึ้นก็ยังมีคนช่วยปกปิดให้ หากตระกูลหลิวมิอาจแตะต้องเขาได้ เช่นนั้นข้าก็จะลงมือเอง หลิงฮันกล่าวเรียบๆ ในสายตาของเขาเฉินหยุนเฉียงก็ไม่ได้แตกต่างจากแมลงตัวหนึ่ง เพียงแค่เหยียบทีเดียวก็ตายแล้ว หลิวยู่ทงนิ่งเงียบใบหน้านางปรากฏแววละอายใจ นางเป็นผู้ให้คำมั่นว่าจะจัดการเรื่องนี้เอง แต่สุดท้ายกลับทำไม่ได้ตามที่สัญญา ฮ่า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 อย่าทำหน้ามองมนไปเลย เจ้าคือหญิงงามนะ มาเถิดยิ้มให้ข้าดูหน่อย หลิงฮันกล่าวพลางหัวเราะเบาๆ ฮึฮึหลิวยู่ทงหาได้ยิ้มไม่ ทว่าฮูนิวกับยิ้มกว้าง นางยังคงอัดเนื้อเข้าไปเต็มปาก ทำให้รอยยิ้มของนางไม่มีแม้แต่เงาของฟัน หลิวยู่ทงและหลิงจื้อฉวนเห็นรอยยิ้มของฮูนิว พวกนางก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาเสียงดัง เอ๊ะ พวกเจ้ากำลังกินข้าวกันหรือ เสียงหวานใสกังวานดังขึ้นก่อนจะมีร่างงดงามร่างหนึ่งก้าวเข้ามา นางเป็นสตรีที่งดงามอย่างยิ่ง ลี่ซื่อฉาน หลิวยู่ทงเบิกตากว้าง นางไม่ได้คาดคิดว่าจะพบลี่จื้อฉานที่นี่ หลิวยู่ทง ลี่จื้อฉานเองก็ตกตะลึงเล็กน้อย องค์หญิงแห่งตระกูลหลิวมากินข้าวกับหลิงฮันงั้นหรือ หากข่าวนี้แพร่ออกไป เกรงว่าคงไม่มีใครเชื่อเป็นแน่ ใครบ้างในสถาบันที่จะไม่รู้ว่าหลิวยู่ทงคือหญิงงามผู้เย็นชาราวน้ำแข็ง แต่ตอนนี้นางกลับอยู่กับบุรุษเช่นนี้อย่างสนิทสนม ช่างเหลือเชื่อนัก โอ้ พวกเจ้ารู้จักกันอยู่แล้วหรือ เช่นนั้นข้าก็ไม่จำเป็นต้องแนะนำแล้วสินะ หลิงฮันกล่าวด้วยรอยยิ้มหลิวยู่ถงจ้องมองลี่จื้อฉานและลี่จื้อฉานเองก็มองกลับไปยังหลิวยู่ถงประกายแปลกประหลาดส่องประกายในดวงตาของหญิงงามทั้งสองแม้ว่าพวกนางจะถูกขนานนามว่าสองไข่มุกแห่งสถาบันทว่าความเป็นจริงพวกนางกลับไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กันมากนักหนึ่งเป็นอัจฉริยะด้านวรยุทธ์และอีกหนึ่งเป็นอัจฉริยะด้านหลอมโอสถด้วยความงดงามและความสามารถอันโดดเด่นของพวกนางทำให้ถูกยกย่องร่วมกันเป็นสองไข่มุกทว่าตอนนี้เมื่อได้เห็นอีกฝ่ายปรากฏตัวในเรือนของหลิงฮันนี่มันหมายความว่าอย่างไรความรู้สึกเปรี้ยวฝาดบางอย่างก่อตัวขึ้นในใจพวกนางโดยไม่รู้ตัวเจ้ากินข้าวหรือยังหลิงฮันถามลี่ซื่อฉานยังลี่ซื่อฉานในตอนแรกหมายจะตอบว่าข้าเพิ่งกินมาแต่แล้วนางกลับเปลี่ยนใจ เช่นนั้นก็มากินข้าวด้วยกันสิหลิงฮันเชื้อเชิญด้วยรอยยิ้มลี่ซื่อฉานก็มิได้ปฏิเสธแม้แต่น้อยนางหยิบตะเกียบและชามก่อนจะเริ่มตักอาหารเข้าปากอย่างสง่างามอ้อจริงสิเจ้าหาข้ามีธุระอะไรหรือหลิงฮันถามข้ามาแจ้งข่าวสำคัญแก่เจ้าลี่ซื่อฉานกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมเมื่อไม่กี่วันก่อนเกิดแผ่นดินไหวขนาดเล็กขึ้นและมันได้เผยให้เห็นแม่น้ำใต้ดินสายหนึ่งที่สำคัญไปกว่านั้นแม่น้ำนั้นได้พัดพาสมบัติเก่าแก่ออกมาด้วยอะไรนะหลิวยู่ถงลุกพรวดขึ้นยืนทันทีมีเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นจริงๆหรือศาสตราวิญญาณสามารถถูกสร้างขึ้นได้โดยจอมยุทธที่มีพลังระดับมหาสมุทรจิตวิญญาณหรือสูงกว่าเท่านั้นพวกเขาจะต้องหล่อเลี้ยงอาวุธด้วยพลังของตนเองเป็นเวลานานนับสิบสิบปีจากนั้นพลังและเคล็ดวิชาของพวกเขาก็จะถูกสลักลงไปในอาวุธผ่านกระบวนการเฉพาะเมื่ออาวุธสำเร็จลุล่วงแล้วมันก็จะมีพลังไม่ด้อยไปกว่าผู้ที่สร้างมันขึ้นมาเลยกระบวนการสร้างศาสตราวิญญาณอาจฟังดูเรียบง่ายทว่าอายุขัยของจอมยุทธนั้นมีขีดจำกัดต้องใช้เวลา 20-30 ปีเป็นอย่างน้อยจึงจะสามารถหล่อหลอมอาวุธให้สมบูรณ์ได้ยิ่งไปกว่านั้นวัตถุที่สามารถนำมาใช้สร้างศาสตราวิญญาณก็มีข้อกำจัดอย่างสูงยิ่งทำให้จำนวนของศาสตราวิญญาณที่มีอยู่ในโลกนี้หาได้ยากยิ่งแน่นอนว่านี่คือสภาพการของแคว้นเล็กๆเช่นแคว้นฝนแต่ในชาติก่อนของหลิงฮันจอมยุทธคนใดบ้างที่ไม่มีศาสตราวิญญาณอยู่ข้างกายผู้ที่มุ่งเน้นเส้นทางเจ้าแห่งอาวุธบางคนอาจมีศาสตราวิญญาณอยู่เป็น10หรือเป็นร้อยชิ้นยามต่อสู้พวกเขาสามารถเรียกใช้ศาสตราวิญญาณทั้งหมดได้พร้อมกันเช่นนั้นเป็นภาพที่น่าเกรงขามโดยแท้แต่ในแคว้นฝนเช่นนี้วัตถุดิบสำหรับสร้างศาสตราวิญญาณยังพอหาได้ทว่าศาสตราวิญญาณที่ถูกสร้างเสร็จแล้วนั้นนับว่าหาได้ยากยิ่งและตอนนี้กลับมีศาสตราวิญญาณจำนวนมากลอยออกมาจากแม่น้ำใต้ดินนี่มันช่างเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อโดยแท้แต่สำหรับหลิงฮันเขาได้หาสนใจเรื่องนี้มากนักเป้าหมายของเขาคือการกลับไปยังระดับสวรรค์อีกครั้งหากเขากลับไปอยู่ในจุดนั้นจะมีศาสตราวิญญาณชิ้นใดที่เขาไม่สามารถครอบครองได้ที่สำคัญไปกว่านั้นหอคอยดำที่ตั้งตระหง่านอยู่ในตันเถียนของเขาก็คือศาสตราวิญญาณเช่นกันและมันอาจเป็นศาสตราวิญญาณระดับสูงสุดที่เกินกว่าจินตนาการได้ อย่าลืมว่าในชาติก่อนของเขา แม้เขาจะอ่อนแอลงมาก แต่ยังอยู่ในระดับสวรรค์ พลังของเขาแข็งแกร่งยิ่งกว่าระดับแปรสภาพเทพนับไม่ถ้วน แต่เพียงแรงสั่นสะเทือนจากหอคอยสีดำนั้นกลับสามารถบดขยี้เขาได้ในพริบตาและในตอนนี้สิ่งที่เขาต้องทำคือเร่งทะลวงเข้าสู่ระดับพุ่งพวยทาลา เพราะเมื่อนั้นเขาจะสามารถเข้าสู่หอคอยดำได้ บางทีเขาอาจจะสามารถค้นพบความลับของมันได้ หรือไม่ก็อาจสามารถควบคุมมันได้อย่างสมบูรณ์ ในเมื่อเขามีหอคอยสีดำอยู่แล้ว เขาจะต้องไปเสียเวลาแย่งชิงศาสตราวิญญาณอื่นๆไปเพื่ออะไร เอ๊ะ ทำไมเจ้ายังคงสงบอยู่เช่นนี้ลี่ซื่อฉานจ้องมองหลิงฮันด้วยความแปลกใจ นางเองก็เคยตื่นเต้นตกตะลึงเหมือนหลิวหยู่ถงเมื่อได้ยินข่าวนี้ แต่หลิงฮันดูเหมือนเขาแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลย หลิงฮันเพียงแสยะยิ้มบางๆ ก็แค่ศาสตราวิญญาณไม่กี่ชิ้น มันน่าตื่นเต้นขนาดนั้นเชียว ก็แค่ศาสตราวิญญาณไม่กี่ชิ้น ลี่ซื่อฉานถึงกับอาปากค้าง เจ้ากำลังพูดเรื่องอะไรกันศาสตราวิญญาณไม่ใช่สิ่งที่พบเห็นได้ทั่วไป สำหรับจอมยุทธระดับล่างเช่นพวกนาง หากสามารถครอบครองศาสตราวิญญาณได้สักชิ้น แม้จะไม่ถึงกับเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตโดยสิ้นเชิง แต่พลังต่อสู้ของพวกเขาจะต้องเพิ่มขึ้นถึง 3 หรือ 5 ดาวยุทธเป็นอย่างน้อย และนั่นยังไม่ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นอีกหรือ นางเริ่มจ้องมองหลิงฮันอย่างพินิจพิเคราะห์ เขาเพียงแค่เสแสร้งทำเป็นไม่สนใจ หรือเขาไม่สนใจมันจริงๆกันแน่แต่เมื่อได้เห็นสีหน้าของหลิงฮันที่สงบนิ่ง นางก็ได้แต่รู้สึกผิดหวัง เหตุใดข้าจึงไม่ได้ยินข่าวนี้เลย หลิวยู่ทงถามด้วยความสงสัย เรื่องนี้มันช่างเป็นเรื่องใหญ่เกินกว่าจะปกปิดได้ ในฐานะที่นางเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดในรุ่นเยาว์ของตระกูลหลิว หากลี่ซื่อฉานรู้เรื่องนี้ นางก็ควรต้องได้รับข่าวนี้เช่นกัน แต่เหตุใดตระกูลหลิวของนางถึงไม่ได้แจ้งเรื่องนี้แก่ตน ลี่ซื่อฉานจงใจถอนหายใจยาว พร้อมทั้งส่งสายตาเวทนาให้แก่หลิวยู่ถง หลิวยู่ถงพลันรู้สึกสั่นไหวในใจ เพียงแค่การถอนหายใจของลี่ซื่อฉานกลับทำให้นางเริ่มหวั่นไหวถึงสถานะของตนเองในสายตาของตระกูล ทว่าหลิงฮันเพียงแค่ยิ้มบางๆ ยู่ทง เจ้าไม่จำเป็นต้องเศร้าไป นางได้รับข่าวนี้ก็เพราะอูซ่งหลินต้องการตอบแทนบุญคุณข้าจึงให้ลี่ซื่อฉานมาแจ้งข่าวแก่ข้า ศาสตราวิญญาณจำนวนมากจู่ๆก็ลอยออกมาจากแม่น้ำใต้ดิน เรื่องเช่นนี้ย่อมต้องถูกควบคุมอย่างเข้มงวด มีเพียงบุคคลระดับสูงเท่านั้นที่จะได้รับข่าวนี้ เขาหยุดครู่หนึ่งก่อนจะกล่าวต่อบางทีต้นกำเนิดของแม่น้ำใต้ดินนั้นอาจเป็นซากโบราณสถานแห่งหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงของกาลเวลาทำให้ศาสตราวิญญาณภายในโบราณสถานถูกพัดพาออกมาโดยกระแสน้ำ ข้าเชื่อว่าผู้มีอำนาจกำลังวางแผนเปิดโบราณสถานแห่งนั้น แต่เพราะในสถานที่เช่นนี้อาจมีอันตรายแฝงอยู่มากมาย ดังนั้นพวกเขาย่อมไม่คิดนำคนรุ่นเยาว์อย่างพวกเจ้าเข้าไปเสี่ยงภัยด้วยลี่ซื่อฉานถึงกับจ้องมองหลิงฮันด้วยความตกตะลึง หลังจากนิ่งงันไปชั่วขณะ นางก็กล่าวขึ้นด้วยความประหลาดใจ เจ้าแน่ใจหรือว่าตัวเองอายุแค่17 ปี สิ่งที่เจ้ากล่าวมันเหมือนกับที่อาจารย์ของข้ากล่าวไว้ไม่มีผิด ฮ่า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 ข้าน่ะหรือหลิงฮันหัวเราะเบาๆ ที่จริงแล้วข้าอายุ200กว่าปีแล้วละคำกล่าวของเขาทำให้หญิงงามทั้งสองถึงกับถลกตาใส่ ใครจะไปเชื่อเรื่องเพ้อเจ้อเช่นนี้กันหลิงฮันถอนหายใจเบาๆ แม้เขาจะกล่าวความจริงออกมา แต่ผู้คนกลับมองว่าเป็นเรื่องล้อเล่น ช่างน่าเศร้าใจยิ่งนักในเมื่อเป็นเช่นนี้ เหตุใดอาจารย์อู๋จึงแจ้งข่าวแก่พวกเรา หลิวยู่ทงเอ่ยถาม นางใช้คำว่าพวกเราอย่างเป็นธรรมชาติ ราวกับว่านางและหลิงฮันเป็นคนคนเดียวกัน ลี่ซื่อฉานรู้สึกขุ่นเคืองลึกๆ นางจึงรีบเน้นย้ำทันที อาจารย์ให้ข้ามาแจ้งข่าวแก่หลิงฮันเพียงผู้เดียว หลิวยู่ถงหาได้แสดงความไม่พอใจแม้แต่น้อย นางเพียงแค่ยิ้มอย่างมีเลสไนการกระทำของนางทำให้ลี่ซื่อฉานรู้สึกไม่สบอารมณ์มากขึ้นไปอีกอาจารย์บอกว่าศาสตราวิญญาณเหล่านั้นดูเหมือนจะมีจิตวิญญาณของตัวเอง ไม่มีใครสามารถสัมผัสพวกมันได้เลย หลังจากที่พวกมันถูกพัดออกมาจากแม่น้ำใต้ดิน หากไม่มีใครรบกวน พวกมันจะลอยนิ่งอยู่ในน้ำ แต่หากมีผู้ใดพยายามเข้าใกล้ พวกมันจะทะยานขึ้นฟ้าและหายไปในพริบตา ทันใดนั้นหลิงฮันลุกขึ้นยืน สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปอย่างเคร่งขรึมในโลกนี้มีศาสตราวิญญาณอยู่2ประเภท ประเภทแรกคือศาสตราวิญญาณทั่วไป มันถูกสร้างขึ้นโดยการฝังเจตจำนวนแห่งยุทธของนักยุทธลงไป เปรียบเสมือนเป็นตาประทับของผู้สร้าง หากสามารถกระตุ้นมันได้ มันจะกลายเป็นอาวุธทรงพลังอย่างยิ่ง แต่ไม่ว่าอย่างไร ศาสตราวิญญาณประเภทนี้ก็ยังคงเป็นเพียงอาวุธ มันเป็นเพียงวัตถุไร้ชีวิต อานุภาพของมันจะเสื่อมลงไปตามกาลเวลา เจตจำนวนแห่งยุทธที่ถูกฝังไว้ในอาวุธจะจางหายไป สุดท้ายมันก็จะกลายเป็นเพียงอาวุธธรรมดา นี่เป็นเรื่องปกติอย่างยิ่ง จอมยุทธจำเป็นต้องดูดซับพลังวิญญาณเพื่อเติมเต็มพลังของตนเอง และเมื่อศาสตราวิญญาณถูกส่งต่อจากจอมยุทธผู้ทรงพลังไปสู่บุคคลที่อ่อนแอกว่า พลังที่ใช้ไปย่อมมากกว่าพลังที่เติมเข้าไป ดังนั้นอานุภาพของศาสตราวิญญาณจึงค่อยๆลดลงไปตามกาลเวลา แต่ในโลกนี้ยังมีศาสตราวิญญาณอีกประเภทหนึ่ง มันถูกสร้างขึ้นจากวัตถุพิเศษบางอย่างที่หาได้ยากยิ่ง และในกระบวนการกลายเป็นศาสตราวิญญาณ พวกมันสามารถพัฒนาจิตวิญญาณของตนเองได้ ศาสตราวิญญาณที่มีจิตวิญญาณของตนเอง จะดูดซับพลังวิญญาณได้โดยอัตโนมัติ พวกมันสามารถบ่มเพาะพลังได้เช่นเดียวกันกับจอมยุทธ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่พันปี พลังของพวกมันก็จะไม่มีวันลดลง การสร้างศาสตราวิญญาณประเภทนี้ต้องใช้วัตถุที่ประเมินค่าไม่ได้ วัตถุเหล่านี้หายากยิ่งแม้แต่ในแคว้นฝน บางทีที่นี่อาจมีวัตถุดิบหายากระดับสูงอยู่บ้าง แต่บุคคลที่สามารถหลอมศาสตราวิญญาณระดับนี้ไม่มีแน่นอน แม้แต่นักรบระดับแท่นวิญญาณหรือทารกวิญญาณ หากรวมพลังการโจมตีใส่วัตถุเหล่านี้อย่างเต็มกำลัง พวกมันก็ยังไม่เกิดรอยขีดข่วนแม้แต่น้อย แต่จะนำมาหลอมเป็นอาวุธได้อย่างไร ยิ่งไปกว่านั้นการสร้างสัตตาวิญญาณที่มีจิตวิญญาณของตนเองต้องอาศัยจอมยุทธที่มีระดับพลังอย่างน้อยแปรสภาพเทพคิดถึงตรงนี้หลิงฮันจะไม่ตกตะลึงได้อย่างไรสัตตาวิญญาณระดับ8หรือแม้แต่ระดับ9กลับลอยออกมาเป็นจำนวนมากจากแม่น้ำใต้ดินให้ตายเถอะแม้แต่ในชาติก่อนของเขาที่มีจอมยุทธระดับสวรรค์เพียง7คนเท่านั้นแต่ตอนนี้กลับมีสัตตาวิญญาณระดับนี้ปรากฏขึ้นมามากมายแม่น้ำใต้ดินสายนี้อยู่ที่ใดหลิงฮันกล่าวขึ้นทันทีสีหน้าของเขาฉายแววสนใจเชอะข้าเห็นเจ้าทำเป็นวางตัวเหนือโลกที่แท้ก็ยังสนใจนี่เองแกล้งทำเป็นผู้ใหญ่เกินวัยลี่ซื่อฉานแค่นเสียงเบาๆเลิกพูดไร้สาระได้แล้วมันอยู่ที่ไหนหลิวยู่ทงกล่าวเสียงเข้มนางไม่มีความรู้สึกดีๆต่อลี่ซื่อฉานเลยแม้แต่น้อยขออภัยอาจารย์ของข้าสั่งให้ข้าบอกหลิงฮันเพียงผู้เดียวลี่ซื่อฉานตอบกลับทันทีไม่ได้แสดงท่าทียอมอ่อนข้อแต่อย่างใดฮึข้าเป็นผู้ติดตามของหลิงฮันหากเจ้าต้องการแจ้งข่าวแก่เจ้านายของข้าเจ้าต้องบอกข้าก่อนหลิวยู่ทงกล่าวอย่างภาคภูมิอะไรนะลี่ซื่อฉานถึงกับตกตะลึงสายตาของนางเต็มไปด้วยความเหลือเชื่อหลิวยู่ทงองค์หญิงแห่งตระกูลหลิวหญิงสาวที่มีชายหนุ่มตามชื่นชมจนสามารถเรียงแถวล้อมเมืองหลวงได้หลายรอบกลับยอมเป็นผู้ติดตามของหลิงฮันแต่นางก็เข้าใจได้ทันทีแม้แต่อาจารย์ของนางอูซ่งหลินยังต้องเรียกหลิงฮันว่าคุณชายหลิงเช่นนั้นองค์หญิงแห่งตระกูลหลิวก็ไม่ได้สูงส่งไปกว่าหลิงฮันเลยและที่สำคัญที่สุดสีหน้าของหลิวยู่ถงในตอนนี้แสดงออกอย่างชัดเจนว่านางกำลังโอ้อวดบ้าเอ้ยลี่ซื่อฉานรู้สึกว่าตนเองกำลังถูกความหงุดหงิดเล่นงานจนคลุ้มคลั่งพอเถิดพวกเราเป็นสหายกันจะทะเลาะกันไปใหญ่หลิงฮันก้าวออกมาเป็นคนกลางเขากำลังสนใจเรื่องแม่น้ำใต้ดินอย่างยิ่งดังนั้นเขาย่อมไม่ต้องการเสียเวลาให้สองสาวถกเถียงเรื่องไร้สาระนี้ต่อไปใครเป็นสหายกับนางกันสองสาวกล่าวขึ้นพร้อมกันเป๊ะเมื่อพวกนางตระหนักได้ก็หันไปจ้องหน้ากันก่อนจะกล่าวออกมาพร้อมกันอีกครั้งอย่าลอกคำพูดของข้านะฮ่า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 หลิงจื้อชวนระเบิดเสียงหัวเราะออกมาอย่างอดไม่ได้แม้แต่ฮูนิวเองก็หัวเราะไปด้วยแม้นางจะไม่ได้เข้าใจว่าตลกอะไรแต่นางก็แค่อยากร่วมสนุกด้วยเท่านั้นทุกคนกินเสร็จแล้วใช่หรือไม่หากกินเสร็จแล้วเช่นนั้นพวกเราออกเดินทางกันเถิดหลิงฮันลุกขึ้นยืนไม่ไม่ ฮูนิวรีบร้องค้านออกมาแม้ปากของนางยังเต็มไปด้วยอาหารเด็กน้อยผู้นี้มีความสามารถในการเรียนรู้ที่รวดเร็วอย่างยิ่งทุกวันนางจะเรียนรู้คำใหม่ๆได้มากขึ้นเรื่อยๆหลิงฮันไต่ตองอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกล่าวว่ายู่ทงเจ้าจงอยู่ที่นี่เพื่อดูแลสองสาวนี้ข้าไม่เอาด้วยข้าจะช่วยเจ้าต่างหากหลิวยู่ทงส่ายหน้าอย่างหนักแน่นนางมีพลังระดับพุ่งพวยทาราดังนั้นย่อมสามารถช่วยเหลือหลิงฮันได้หลิงฮันรู้สึกกระอักกระอ่วนการเดินทางครั้งนี้ไม่น่าจะใช้เวลาเพียงวันเดียวเช่นนั้นแล้วใครกันที่ควรมอบหมายให้ดูแลสองสาวนี้หลิงจื้อฉวนยังพอว่าแต่ฮูนิวต่างหากที่เป็นปัญหา เด็กน้อยผู้นี้เป็นเสมือนลูกเสือกินคน ต่อให้มอบหมายให้ใครดูแล เขาก็คงไม่อาจวางใจได้ แต่ในขณะเดียวกัน การเดินทางไปยังโบราณสถานครั้งนี้อาจมีอันตรายแฝงอยู่มากมาย เขาไม่อาจนำสองสาวนี้ติดตามไปด้วยได้แน่นอน เช่นนั้นข้าจะให้อูซ่งหลินช่วยดูแลพวกนางแทน หลังจากไต่ตองหลิงฮันก็ตัดสินใจเช่นนั้น ลี่ซื่อฉานถึงกับกอกตา อาจารย์ของข้าเป็นนักหลอมโอสถระดับเกรดดำขั้นสูง ยังเป็นถึงหัวหน้าสาขาหลอมโอสถของสถาบัน แต่ตอนนี้เขาถูกลดระดับให้กลายเป็นพี่เลี้ยงเด็กงั้นหรือ หากอาจารย์ของนางรู้เรื่องนี้เข้า เขาจะเป็นลมล้มพับเลยหรือไม่ ทว่าในสายตาของหลิงฮันนี่เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้ว เพราะฮูนิวนั้นเป็นตัวก่อปัญหาโดยแท้ หากเกิดเรื่องอะไรขึ้น อูซ่งหลินย่อมสามารถจัดการได้อย่างง่ายดาย หลังจากที่ฮูนิวกินจนอิ่มแล้วหลิงฮันก็นำสองสาวตัวน้อยพร้อมกับลี่ซื่อฉานเดินทางไปยังเรือนของอูซ่งหลิน โชคดีที่วันนี้อูซ่งหลินอยู่บ้านพอดี เมื่อเขาเห็นหลิงฮันเขารีบออกมาต้อนรับอย่างกระตือรือร้น ราวกับว่าเขาเป็นศิษย์ของหลิงฮันเอง เมื่อหลิงฮันแจ้งความประสงค์ให้อูซ่งหลินดูแลเด็กสองคน ชายชราตอบตกลงโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย ในขณะเดียวกันเขาก็ถือโอกาสถามหลิงฮันเกี่ยวกับเคล็ดวิชาเสริมพลังจิตวิญญาณท้ายที่สุดเคล็ดวิชานี้เป็นศาสตร์ที่หาเทียบไม่ได้ในยุคปัจจุบัน ดังนั้นอูซ่งหลินย่อมมีข้อสงสัยมากมายที่เขายังไม่เข้าใจอย่างท่องแท้ หลิงฮันบรรยายให้ฟังอย่างใจเย็น พร้อมกับสอบถามเกี่ยวกับแม่น้ำใต้ดินเพิ่มเติมก่อนจะออกเดินทางพร้อมกับลี่ซื่อฉาน หลังจากออกจากเรือนของอูซ่งหลิน พวกเขายังเดินไปได้ไม่ไกลนักก็เห็นชายหนุ่มคนหนึ่งเดินตรงเข้ามา เขาดูเหมือนจะมีอายุราว 24 หรือ 25 ปี รูปร่างหน้าตาจัดว่าดูดีพอสมควร ทว่าท่าทางของเขาจัดเต็มไปด้วยกลิ่นอายของนักเลงข้างถนน แถมยังปล่อยชายเสื้อคลุมด้านหน้าให้เปิดโล่ง ราวกับต้องการให้ทุกคนรู้ว่าเขาเป็นอันธพาลโดยแท้ ดวงตาของลี่ซื่อฉานพลันเปลี่ยนเป็นเย็นชา สีหน้าของนางฉายแววไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัด จากท่าทีของนางดูเหมือนว่านางจะรู้จักชายผู้นี้ แต่เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ใช่คนที่นางอยากพบเจอ ซื่อฉาน ชายหนุ่มคนนั้นเห็นลี่ซื่อฉานเขาก็ฉีกยิ้มกว้างด้วยความยินดี เขารีบก้าวเท้าเร็วขึ้นและทำท่าทีคว้ามือของนางไว้ สายตาของเขาเต็มไปด้วยความละโมบและแฝงความหื่นกระหาย ลี่ซื่อฉานบิ่งตัวหลบได้อย่างว่องไว คิ้วของนางขมวดเข้าหากันทันที ก่อนจะกล่าวออกมาอย่างเย็นชา อู่จงอี้จงให้เกียรติข้าบ้าง และข้าเตือนเจ้าไปหลายครั้งแล้ว ว่าเจ้าต้องเรียกข้าว่าท่านอา นางผู้หญิงบ้าชายหนุ่มที่ชื่ออูจงอี้บ่นพึมพำก่อนที่ริมฝีปากของเขาจะบิดไปเป็นรอยยิ้มเยาะเย้ย เจ้าคิดจะลืมบุญคุณงั้นหรือ อย่าลืมนะ หากไม่ใช่เพราะท่านปู่ของข้ารับเจ้าเป็นศิษย์ เจ้าคงโดนมันถอดเสื้อผ้าแล้วก็ข่มขืนจนตายไปแล้ว เจ้า สีหน้าของลี่ซื่อฉานซีดเผือด คำพูดของเขาช่างหยาบช้าจนทำให้นางตัวสั่นด้วยความโกรธจัด นางแทบจะกระอักเลือดออกมา ข้าพูดผิดหรือ อู่จงอี้แค่นเสียงเหยียดหยาม เจ้าคงได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับเจ้าเด็กตระกูลเหอสินะ มันไม่เพียงแต่ชอบทรมานหญิงงามเท่านั้น แต่มันยังชอบทำต่อหน้าผู้คนอีกด้วย หากไม่ใช่เพราะท่านปู่ของข้าคอยปกป้องเจ้า เจ้าคงถูกมันเล่นงานจนหมดสภาพไปนานแล้ว และตอนนี้เจ้ายังมีปีกมีขน คิดจะลืมบุญคุณของข้าแล้วหรือ หลิงฮันยืนฟังอยู่เงียบๆ และในที่สุดเขาก็เข้าใจเหตุการณ์ทั้งหมด ชายคนนี้คืออู่จงอี้หลานชายของอู่ช่งหลิน เขาหลงไหลในตัวลี่ซื่อฉานมาโดยตลอด แต่ลี่ซื่อฉานหาได้มีใจให้เขาเลยแม้แต่น้อย เฮ้อ หลิงฮันถอนหายใจเบาๆ บางครั้งการงดงามเกินไปก็ใช่จะเป็นเรื่องดี ในด้านนี้ดูเหมือนว่าหลิวยู่ถงจะโชคดีกว่า นางเป็นถึงองค์หญิงแห่งตระกูลหลิว ใครกันจะกล้าหมายปองนางอย่างโจ่งแจ้ง ข้าย่อมต้องตอบแทนบุญคุณของอาจารย์ ลี่ซื่อฉานกล่าวผ่านฟันที่ขบแน่น ดี เช่นนั้นเจ้าต้องตอบแทนข้าเสีย อู่จงอี้ยิ้มเจ้าเล่ห์ก่อนกล่าวต่อ บิดามารดาของข้าก็เห็นว่าเราสองคนเป็นคู่ที่เหมาะสมกัน เช่นนั้นเจ้ากับข้าแต่งงานกันพรุ่งนี้เลยดีหรือไม่ ข้ามั่นใจว่าท่านพ่อท่านแม่ต้องยินดีเป็นอย่างยิ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจ้าดูเหมือนหมูตัวหนึ่งแท้ๆ แต่กลับมีความคิดประหลาดเช่นนี้ หลิงฮันก้าวไปข้างหน้า ขวางอยู่ระหว่างอูจงอี้กับลี่ซื่อฉาน แล้วชื่อของเจ้าก็แย่เสียจริง อูจงอี้ไม่มีความจงรักภักดีเลยสักนิด แค่ได้ยินชื่อข้าก็รู้แล้วว่าเจ้ามันไร้ค่า เจ้าเป็นใครกัน อูจงอี้ชะงักไปชั่วขณะก่อนจะหลีตามองหลิงฮัน เจ้ากล้าตบข้า ฝ่ามือของหลิงฮันยกขึ้นและฟาดลงอย่างรวดเร็ว ก่อนที่เขาจะชักมือกลับมาอย่างสง่างาม สิ่งที่ข้ารังเกียจที่สุดคือการได้ยินคำพูดสบถด่าต่อหน้าข้า เขากล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบ อู่จงอี้รู้สึกคับแค้นใจเป็นอย่างยิ่ง ใครกันแน่ที่เป็นฝ่ายเรียกข้าว่าหมูตั้งแต่แรก อ้อ ที่ข้ากล่าวเมื่อครู่มิใช่คำด่า แต่เป็นเพียงข้อเท็จจริง หลิงฮันกล่าวอธิบายด้วยรอยยิ้มสุภาพ บอกข้าหน่อยสิ ว่าส่วนไหนของเจ้าที่ไม่เหมือนหมู ข้าเป็นคนมีมารยาทเสมอ อูจงอี้แทบกระอักเลือด เขากระโจนขึ้นมาทันทีก่อนจะชี้นิ้วไปที่หน้าหลิงฮัน เจ้าอาจหาญนัก เจ้ากล้าด่าข้าไม่พอ ยังกล้าตบหน้าข้าอีก หลิงฮันตบเข้าไปอีกทีหนึ่ง ครั้งนี้ร่างของอูจงอี้หมุนรอบตัวเองถึง4รอบ ก่อนจะทรุดลงไปนั่งแผะกับพื้น หลิงฮันส่ายหน้าช้าๆ ก่อนจะกล่าวเสียงเรียบ อีกสิ่งหนึ่งที่ข้าไม่ชอบ คือคนที่ชี้นิ้วมาที่ข้า เจ้าไม่รู้หรือว่ามันเป็นการเสียมารยาทและหยาบคายอย่างยิ่ง แล้วการตบคนเป็นสิ่งที่สุภาพและมีมารยาทอย่างนั้นหรือ อูจงอี้ก้นด่าในใจแต่หาได้กล่าวออกมาไม่ เขากระเสือกกระสนลุกขึ้นยืนอีกครั้ง จากนั้นเขาก็หันชี้นิ้วใส่ลี่ซื่อฉาน นางอกตัญญู เจ้ากล้าสมคบคิดกับคนนอกรังแกข้า ข้าจะทำให้เจ้ารู้สึก วันหนึ่งเจ้าต้องแต่งงานกับข้าแน่ แล้วข้าจะทำให้เจ้า คำพูดหยาบช้าเช่นนั้นทำให้ใบหน้าของลี่ซื่อฉานซีดเผือกลงทันที แม้แต่หลิงฮันเองก็อดทนฟังต่อไปไม่ไหว เขาก้มลงหยิบก้อนหินจากพื้นขึ้นมา จากนั้น เขาฟาดหินลงบนศีรษะของอูจงอี้เต็มแรง อากอูจงอี้กรีดร้องเสียงดังก่อนที่ร่างของเขาจะล้มลงไปกองกับพื้นหมดสติในทันที ลี่ซื่อฉานสะดุ้งเล็กน้อยก่อนจะรีบถามขึ้นด้วยความกังวล เจ้าไม่ได้ฆ่าเขาใช่ไหม แม้นางจะไม่ชอบอูจงอี้เลยแม้แต่น้อย แต่เขาก็ยังเป็นหลานชายเพียงคนเดียวของอูช่งหลิน หากเขาตายไปตระกูลอูก็จะขาดทายาทโดยสิ้นเชิง ไม่ต้องห่วง ข้ารู้ขีดจำกัดของพลังตัวเองดี หลิงฮันกล่าวเรียบๆ มากสุดเขาก็คงนอนซมอยู่บนเตียงสัก10 กว่าวัน แถมอาจมีปัญหาเรื่องความจำบ้าง เช่น อาจจำเรื่องราวในช่วงไม่กี่วันมานี้ไม่ได้ หรืออาจลืมไปเป็นเดือนๆก็เป็นได้ ลี่ซื่อฉานถึงกับถลกตา นี่สำหรับเขายังถือว่าเบาอีกหรือ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ลงมือเพื่อปกป้องนาง ดังนั้นนางจึงรู้สึกซาบซึ้งใจอยู่ลึกๆ ปล่อยให้มันนอนตรงนี้เถอะ บริเวณนี้มีผู้คนสัญจรไปมาไม่น้อย อีกไม่นานคงมีคนมาพบมันเอง กล่าวจบหลิงฮันก็คว้ามือของลี่ซื่อฉานแล้วเดินต่อไปทันที ลี่ซื่อฉานหาได้มีแรงต้านทานหลิงฮันไม่ สุดท้ายนางก็ถูกลากไปโดยไม่มีทางเลือก แต่แล้วเมื่อพวกเขากลับมาถึงเรือนของหลิงฮัน พวกเจ้า เมื่อหลิวยู่ทงเห็นภาพตรงหน้าที่หลิงฮันกำลังจับมือลี่ซื่อฉาน แววตาสังหารพลันวาบขึ้นในดวงตาของนางทันที